สองทีมครับอย่างเป็นทางการครับ เป็นในการ เจอกันในศึกดิวิชั่นสี่ครับ แหมทั้งสองทีมครับสีเสื้อนี่ต้องบอกว่า มี กะทินี่คันกินได้เลยนะฮะ นึกถึงนึกไปถึงสลิมเลยนะฮะ แบล็คไลออนครับมาในเสื้อสีชมพูสะท้อนแสงครับเจอกับเขียวสะท้อนแสงครับของท่าพระครับ นี่ทางด้านของ Black Lion ครับนำทีมโดยลีโอเนลเมสซี่นะฮะทางด้านของ พี่เปานะฮะ บุกจากซ้ายไปขวาครับ Black Lion ครับ นี่ครับโดยเมสซี่ครับพี่เปานะแม่นี่ครับทักทายครับ พอกันสั้นๆครับของท่าพระครับมาที่ทางด้านของแชมป์ครับเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งครับ พี่เปาแม่แต่แต่หลบตรงนี้ยังสกัดไม่ได้ครับของท่าพระครับเซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้ยังใช้เป็นเนสเหมือนเดิมนะฮะ เป็น ประกันหลังในเกมรับนะฮะของท่าพระครับ ขึ้นมาตั้งที่เนสครับ ถ่ายทางซ้ายครับเป็นทางด้านของออฟนะฮะ ตัดเข้าตรงกลางครับ ทีมตันครับคืนมาที่หมูครับ ข่าวฝ่าครับ ตัดได้ครับออฟ นี่ครับพี่เป่าครับขยันครับเข้ม ตัดได้ครับ หมายเลขห้าสิบห้าเป็นเอกครับเอกคืนให้เนสครับ พอทางด้านซ้ายครับ แชมป์ ไหลเลียดๆมาครับ เอก แม่ท่าพระครับดูฟอร์มในการเซตบอลครับถือว่า ไหลทะลุช่องมาลูกนี้แม่ ฉลับครับ ได้เป็นเตะมุมครับของท่าพระ เอฟ ซี ครับเล่นเร็วมาครับออฟแต่งเข้าในวางเท้ายิงลูกนี้ที่เสาแรกครับแม่ บอลนี้ไม่ตรงกรอบนะฮะ นี่ครับพี่ปอมีความขยันครับทำให้เนสครับต้องเตะทิ้งเลยครับ ไว้ใจไม่ได้ครับมีความเร็วนะในช่วงต้นเกมครับ ต้องมาดูครับช่วงท้ายเกมว่าจะแผ่วหรือเปล่าครับ ตันดวลกับเอกครับ แหมเอกนี่ถือว่าเป็นนักเตะที่ครองบอลดีครับเข้มไหลขึ้นมาเติมมาครับออฟ ยิงลูกนี้ครับเซฟออกมาแถวสองจะซ้ำลูกนี้ยังไม่ได้ครับ บอลยังไม่ออกเลยครับ เอกหลอกอยู่แม่ ทิ้งหมูครับสั้นๆมาที่ตัน เปิดยาว แล้วออกหลังนะครับเป็นลูกตั้งเตะครับ หมูครับให้ทางพี่ตันครับ ขอคืนเกมทางซ้ายครับ แหมแล้วตัดได้ครับ แชมป์ ตั้งป้อมยิงยังติดบอลครับแถวสองเข้มแหมยิงจากแถวสองครับ เบ่งไปด้านขวาครับอยู่ที่ป๋าเหลิมครับ งัดบอลจะให้พี่เปาครับ จะหลบสองลูกนี้โดนรุมแล้วเสียบอลมาครับเอก เราได้เป็นบอลทุ่มครับของ Black Lion ครับ ขอขึ้นมาครับอยู่ที่ป๋าเหลิมครับ นี่ครับจุดพลุลอยโด่งนะฮะ ไม่เก็บมาที่เอกครับ เอกไหลมาเข้มมีโอกาสครับไม่ แต่จะแหวกครับไม่ผ่าน เฮียหมูครับ ยังได้เตะมุมครับของท่าพระครับ เปิดยกมาฝาเหลิมสกัดออกข้างครับ ชมมาตั้งที่เนสครับ เข้ม มาที่ออฟ ให้ผ่านตันครับแล้วพี่เปาเก็บได้ครับ แล้วลูกนี้ครับแม่ฟาวครับ นี่พี่เปานี่มีความเร็วครับสปีดต้นนี้จี๊ดจ๊าดจับแมวเลยครับ เรียกฟาวให้กับทีมเขาได้เป็นฟรีคิกครับของ Black Lion นะฮะ ฟรีคิกครับของ Black Lion ครับอยู่ที่ลูกบอลไปทางด้านของพี่ตันครับ ยิงมาลูกนี้ยังติดกำแพงครับยังได้เป็นลูกทุ่มนะฮะ ฝาเหลืองครับเบิ้ลยาครับพี่เปา เก็บบอลลงครับเอกด้วยกับพี่เปานี่ฮะขยันครับตัดบอลจนได้ครับเบิ้ลยามาข้างหน้าครับพัดถุนหน้ามีเวฟรออยู่ครับ หมูเบิ้ลมาลูกนี้ไม่ถึงครับอ้าวแล้วพี่ตันวิ่งมาเก็บบอลแต่งเข้าเดียวยิงด้วยสายลูกนี้ super save ครับโอ้โหผู้รักษาประตูของท่าพระเอฟซีครับ นี่ครับผู้รักษาประตูท่าพระครับทำตัวเป็นปลื้มจิตนะฮะตบออกมาแล้วซ้ำดาบสองลูกนี้ข้ามคานครับ ขึ้นเกมกันต่อครับท่าพระ เอฟ ซี ครับอยู่ที่เนสครับเข้มนี่เป็นนิดเดียวเขาลงไปขอบอลครับ ขอสั้นครับเนสมาที่ไมค์ครับ ไมค์จะให้เนสจะแหวกครับโดนลุมสองครับ ปั๊มบอลในจังหวะสุดท้ายครับโดนไมค์ออกครับ
I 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 use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it,
เป็นลูกทุ่มนะฮะ
find it, view it, press it, snap it, work it,
ทุ่มมาครับ
erase it,
เวจะเกี่ยวลงไม่ได้ครับ
quick rewrite it, cut it, play it, burn it, rip it, drag it, drop it, zip unzip it, lock it, fill it, call it, find it, view it, code it, jump and lock it, surf it, scroll it, pose it, click it, cross it, crack it, Save it, name it, read it, tune it, print it, scan it, send it, fax, rename it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, charge it,
ตั้งเตะจากปากประตูครับเล่นสั้นครับเนส
erase it,
มาที่ใหม่ครับ
save it,
สกอร์นี้ยังศูนย์ศูนย์อยู่นะฮะในครึ่งเวลาแรกครับ
play it, burn it,
แชมป์พลิกไม่ได้ครับปั๊มบอลกันอยู่ครับปล่อยให้ตันครับแหมครับ
code it, jump
วันนี้ครับตันเล่นดีนะฮะจะแหวกครับยัง
save
เป็นบอลทุ่มของท่าพระครับ
it, send it, fax, rename it, touch it,
ทุ่มมาที่เข้มครับ
pay it, watch it,
เข้มแหวกมาหนึ่งคนไม่ผ่านครับแหม
What happens in Vegas stays in Vegas.
ที่ตันหลุดมาตรงนี้จริงแม่บอลไม่มีน้ำหนักครับโดนบีบมาด้วยครับ ในฝั่งอีลาค่ายลมครับบุกสวนเร็วขึ้นมาครับสวนมาเป็นประช่อนเลยนะฮะประช่อนนี่ลุยสวนครับเอกยิงไม่เต็มเท้าครับ วางยาวขึ้นมาครับให้ศูนย์หน้าพี่เปาครับ ตีดเข้ามาตรงกลาง แล้วตัดได้ครับเอาตีดเข้าด้านในไม่ผ่านหมูครับเปิดมาเก็บได้ครับ ตันจะแหวก พยายามจะแหวกหลบครับปั๊มกับเนสครับได้เป็นลูกทุ่มครับทุ่มยาวขึ้นมา สกัดตูนเหลี่ยมไม่ดีครับ
What happens in Vegas stays in Vegas.
เข้มยังครองบอลได้ครับพาบอลไหลสั้นๆมาออกใช้ตัวบังพลิกหาเหลี่ยมยิงแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับนี่ครับแหมใช้ ร่างกายที่มีความแข็งแกร่งครับบังแล้วพลิกยิงครับทางด้านของออกครับหนึ่งศูนย์ครับ ท่าพระ เอฟ ซี ขึ้นนำครับ เป็นเตะมุมครับ สลับกองหลังออกไปครับ เตะมุมทางซ้ายครับของ Black Lion ครับ เตะพี่บอลนี่เป็นทางด้านของพี่เปาครับ จะเป็นคนเตะมุมครับเลนสั้นมาครับ หนึ่งสองครับพี่เปาคืนมา เปิดมาเสาสองแม่ยังมงตัดไม่ได้ครับ หมูมงคืนมาครับ ป่าเหลือมเข้าไม่ถึงครับมงหลุนมาอีกทีนะบอลลอยโด่งครับใหม่ ไปเคาะให้แชมป์ครับ แชมป์ยังครองบอลอยู่ครับจะจ่ายข้ามฟากครับอ้าวพี่หมูเก็บลงไม่ดีครับเอกเบิ้ลคืนด้านในครับ ยังตัดได้ครับคอสั้นๆครับป๋าเหลิมต้องสกัดแล้วครับนี่ครับบอลลอยโด่งขึ้นมา ตัดไม่ออกครับเก็บบอลลงมาตรงกลางครับปั๊มบอลกันลูกนี้ ตันเปิดจะให้เว ลูกนี้สกัดแล้วบอลไปโดนมือครับแหมเลยสินให้เป็นแฮนด์บอลครับของท่าพระ เอฟ ซี ครับ วางบอลยาวครับจะให้ไหมครับ ลื่นล้มยังได้ครับ <laughs> มีเสียจังหวะครับ ปั๊มบอลครับ แชมป์ด้วยซ้ายยิงฉลับออกหลังครับ ทัชบอลนี้ได้เป็นเตะมุมนะของท่าพระ เอฟซีครับ จากมุมทงด้านขวาครับ ยัดมาเสาสองครับ <laughs> ตัดไม่โดนครับ เป็นลูกทุ่มครับของ Black Lion ครับ ท่าพระนี้บีบเร็วครับ เปลี่ยนตัวครับของ ท่าพระครับ ขึ้นมาครับลงไปใหม่ครับทางด้านของโหน่งครับ ส่วนกับตาเลิมครับ งานลูกนี้ออกหลังครับ เป็นลูกตั้งเตะจากปากประตูครับของ แบล็คแล้วครับเล่นเร็วทางซ้ายครับ หมู หลอกมาสวยครับ พาบอลมาเองครับหมูแล้วตัดตรงกลางครับ เปิดฉลับครับยังได้เป็นเตะมุมนะฮะ ได้เป็น ลูกฟาวครับ ได้โหม่งครับไม่ลูกนี้ครับกดไม่ลงครับตัวตัวนี้เสียดายครับ โหม่งคนเดียวโล่งๆครับ ลูกมันย้อยข้ามคานครับ วางบอลยาวตันเก็บลงแม่จังหวะสุดท้ายครับเข้มยังสกัดออกข้างได้ครับ พี่เปาใช้ตัวบังครับตบเข้าด้านในครับแหมตัดได้ครับเนสนี่พาบอลขึ้นไปครับไหล แล้วแต่งเข้าตรงกลางยิงไม่เต็มเท้าแหมเป็นทางของโอครับของท่าพระครับ แล้วคว้างยาวขึ้นมาครับยังติดครับเข้มปล่อยให้โหนงยิงยังติดบล็อกครับ เข้มแหวกครับไม่ผ่านตันครับ ฝาเหลิมครับจะให้เว เก็บลงลูกนี้ไม่ทันนะฮะ เข้มตัดเข้าตรงกลางครับจ่าย มาลูกนี้โอ้นี่เกี่ยวไม่ติดครับ ถึงมาที่ป๋าเลิมครับสั้นๆมาครับเว แหมโดนกับทางด้านของแมวครับ ตัดได้ครับโหนง หนึ่งสองมาเข้มหลุดดีดเข้าตรงกลางครับให้ผ่านเฮียหมูครับสกัดขึ้นมาศูนย์หน้าครับพี่เปา กระดกบอลลอยโด่งครับ ตัดได้ครับ โอ้มาที่ไม้ แล้วพี่เปาไปสไลด์ครับ ฟาวนะฮะการสไลด์เข้าสกัดบอลนะฮะ ฟรีคิกครับของท่าพระครับ เนสครับยิงยังติดกำแพงครับมาที่เนสครับไหลสั้นๆไม่แล้วตัดได้ครับแรงแล้วแล้วจ่ายไม่ดีครับ ยังเก็บได้อีกทีครับหมู เหลียงแหวกแล้วโดนแย่โอ้ยิงไกลลูกนี้แหมไม่ตรงกรอบครับ ในครึ่งแรกนี้เหลือเหลือประมาณห้านาทีนะฮะ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับ ส่งทางด้านของพี่เป่าครับออกมาชาร์จแบตนะฮะ เสียพลังครับทางด้านของพี่เป่าครับ เล่นขึ้นมาทางขวาครับปาเหลิม เปิดโด่งขึ้นมายังมงทิ้งขึ้นมาครับ ปั๊มบอลครับโอ โอจะแหวกครับตัดได้ครับแบล็คไลออนครับพี่เหลิมล็อกนี้มาสวยครับจ่ายมาเวเก็บลงไม่อยู่ครับ เปลี่ยนตัวครับของท่าพระ เอฟ ซี นะฮะส่ง ใหม่เดียวมาพักนะฮะ เราส่งทางด้านของมอดนะฮะลงไปครับ กระโดดมาตรงกลางครับ ปั๊มบอลกันอยู่ครับ ตัดได้ครับจะแหวกไปเองครับแม่ท่าพระนี้ก็ลงมาช่วยกันเร็วครับ ปั๊มบอลนะครับแล้วมาที่เข้มครับ เลสครับเขาสั้นๆครับ โหน่งพาบอลขึ้นมาเองครับไหลทางซ้ายครับโอ้ ยังไม่ออกครับเกี่ยวบอลย้อนคืนมาครับตั้งที่เข้มครับ ยัดทะลุช่องมา โหน่ง ยังไงครับ ยังครองบอลครับคืนสั้นๆโอ้แม่จังหวะสุดท้ายครับยังสกัดออกข้างครับยังได้เป็นลูกทุ่มครับทุ่มมาที่เข้มครับ เข้มแต่งเข้าด้านในตั้งปอมยิงที่เสาแรกแล้วเรียบร้อยเลยครับนี่ครับเอาจนได้ครับแม่หลังจากบุกอยู่นานครับ ยิงสำเร็จนะเป็น สองศูนย์แล้วครับท่าพระครับนำแบล็คไลออนครับ หาบอลขึ้นไปครับไหลมา เว จะข้ามฟ้าครับ หมงสั้นๆครับเว เกี่ยวไม่ติดครับปั๊มบอลกันอยู่ยังได้ครับแบล็คไลออนครับ ขึ้นทางขวาครับอย่างคลองบอลครับขึ้นไม่ได้ก็ตั้งกันใหม่ครับมาอยู่ที่ป๋าเหลิมครับ พี่เหลิมต้องบอกเพื่อนเมาครับเล่นสั้นครับอยู่ที่เว เว จะข้ามฟากลูกนี้ไม่ผ่านครับเนสมงมา มอดยิงด้วยซ้ายครับแม่ แล้วผู้ตัดสินครับก็เป่านกหวีดยาวนะฮะหมดเวลาการแข่งขันครับในครึ่งเวลาแรกครับ